สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .3 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 นะคะ บทที่ 1 จำนวนนับไม่เกิน 100,000 ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 หัวข้อย่อยด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. การอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวน 2. หลัก ค่าของตัวเลขในแต่ละหลัก และการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย 3. การเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวน และหัวข้อสุดท้าย แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกัน ซึ่งในคลิปนี้เราจะสอนทั้งหมด 2 หัวข้อย่อยนะคะ ก็คือหัวข้อที่ 1 แล้วก็หัวข้อที่ 2 ค่ะ จำนวนนับไม่เกิน 100,000 ก็คือจำนวนตัวเลขที่ไม่เกินหลักหมื่น เป็นจำนวนที่ประกอบด้วย 5 หลัก โดยหลักหน่วยจะอยู่ทางด้านขวาสุด ถัดมาทางซ้ายมือ คือหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับค่ะ สามารถเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ การเขียนจำนวนนับไม่เกิน 100,000 จะใส่เครื่องหมายจุลภาคคั่นทุกช่วง 3 ตำแหน่งของจำนวน โดยนับจากหลักหน่วยมาทางซ้ายมือค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจากรูปนี้เราสามารถอ่านและเขียนแทนจำนวนได้เป็นอย่างไร ก็จะมีสีที่เป็นห่วงตามหลักต่างๆนะคะ เดี๋ยวลองให้นักเรียนนับกันดูว่าในแต่ละหลักนั้นมีอยู่เท่าไหร่ เพื่อที่เราจะได้นำจำนวนที่เรานับได้มาเขียนเป็นตัวเลขในหลักต่างๆได้ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าถ้าเราเขียนเป็นตัวเลขอาราบิก เราสามารถเขียนได้เป็นเลขอะไรบ้าง ถูกต้องค่ะ หลายคนนับแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 68,374 นั่นเองค่ะ แล้วก็ถัดไปถ้าเราเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ เราก็เปลี่ยนจากเลขอาราบิกให้เป็นเลขไทยได้เช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายค่ะ ถ้าเราสามารถเขียนเป็นคำอ่าน ก็จะอ่านตามตัวเลขที่เราได้เลยนะคะ ก็คือ 68,374 นั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจากภาพนี้เราสามารถอ่านและเขียนแทนจำนวนได้เป็นอย่างไร หลายๆคนกำลังจะนับจำนวนจากรูปอยู่ใช่ไหมคะว่าเราสามารถเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไร และมิเชื่อว่าหลายๆคนได้คำตอบแล้ว ซึ่งก็คือ ถูกต้องค่ะ 71,605 นั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเราเขียนเป็นเลขไทยก็จะได้ 71,605 เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ก็จะเขียนได้ตามดังนี้เลย ก็คือ 71,605 นั่นเองค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดการอ่านและการเขียนแทนจำนวนกันนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขและตัวหนังสือลงในช่องว่างให้ครบค่ะ ในข้อที่ 1 เขาให้ตัวเลขฮินดูอาราบิกมา ให้เราเติมเลขไทยและเขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ ถูกต้องค่ะ หลายคนเติมได้แล้วนะคะ ตัวเลขไทยในข้อแรก 98,075 นั่นเองค่ะ ถ้าเราเขียนเป็นตัวหนังสือก็จะได้ดังนี้ค่ะ 98,075 ค่ะ ในข้อที่ 2 นะคะ เขาให้ตัวเลขไทยเรามา แล้วให้เราเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ซึ่งก็จะได้ดังนี้ แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ก็ได้ดังนี้ค่ะ 59,813 นั่นเองค่ะ ในข้อที่ 3 เขาให้ตัวหนังสือเรามา เราก็เปลี่ยนจากตัวหนังสือนั้นเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก และก็เลขไทยค่ะ ซึ่งจากตัวหนังสือนะคะ 570 1 ก็จะอยู่ในหลักหมื่น 4 อยู่ในหลักพัน 5 อยู่ในหลักร้อย 7 อยู่ในหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยไม่มีเราก็ใส่เลข0ไปนะคะ แล้วก็เลขไทยก็จะได้ดังนี้ค่ะ ข้อถัดไปค่ะ เขาให้เลขไทยมา เราก็เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ก็คือ 28,695 นั่นเองค่ะ และตัวหนังสือนะคะก็คือ 28,695 นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้าย เขาให้เลขฮินดูอาราบิกมา ให้เราเขียนเลขไทยและก็ตัวหนังสือค่ะ เลขไทยก็จะได้ 73,410 นั่นเอง ตัวหนังสือนะคะก็จะได้ 73,410 นั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านจากตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยที่กำหนดให้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันเลยได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อ เริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 อ่านว่า 18,948 ค่ะ ข้อที่ 2 36,156 ค่ะ ข้อที่ 3 90,534 ค่ะ ข้อที่ 4 20,548 ค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ค่ะ 15,888 นั่นเองค่ะ ไปนะคะ ค่าของตัวเลขในหลักต่างๆนะคะ ก็จะมีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น และก็หลักแสนค่ะ ค่าของตัวเลขในหลักหน่วยนะคะ ก็คือเลข 1 นั่นเอง หลักสิบก็คือเลข 10 นะคะ หลักร้อยก็คือ 100 หลักพันก็คือ 1,000 ค่ะ หลักหมื่นก็คือ 10,000 นั่นเอง แล้วก็หลักแสนก็คือ 100,000 นั่นเองค่ะ ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักมีค่าเท่าใดนะคะ จะขึ้นอยู่กับเลขโดดนั้นอยู่ในหลักใด ซึ่งจำนวนที่มีหลายหลัก เลขโดดแต่ละตัวก็จะมีค่าที่แตกต่างตามค่าประจำหลักนั้นๆค่ะ จำนวนนี้ลองอ่านกันดูนะคะ 18,695 ค่ะ ค่าประจำหลักก็จะมีดังนี้ 1 อยู่ในหลักหมื่นก็จะมีค่า 10,000 8 อยู่ในหลักพันมีค่า 8,000 6 อยู่ในหลักร้อยมีค่า 600 9 อยู่ในหลักสิบมีค่า 90 และ 5 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 5 มาดูตัวอย่างค่าของตัวเลขในหลักต่างๆนะคะ จำนวนนี้ลองอ่านกันดูนะคะ 86,534 ซึ่งเราก็จะมาดูว่าตัวเลขในแต่ละหลักมีค่ากันเท่าไหร่นะคะ 8 อยู่ในหลักหมื่นมีค่า 80,000 ค่ะ 6 อยู่ในหลักพันมีค่า 6,000 นั่นเอง และ 5 อยู่ในหลักร้อยมีค่า 500 3 อยู่ในหลักสิบมีค่า 30 4 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 4 นั่นเองค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้อยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าใด มาดูค่ะ ข้อแรกเขาขีดเส้นใต้ที่เลข 3 ซึ่ง 3 อยู่ในหลักอะไรคะ ถูกต้องค่ะ 3 อยู่ในหลักหมื่น 3 ในหลักหมื่นก็จะมีค่า 30,000 นั่นเองค่ะ มาดูข้อที่ 2 ค่ะ เขาขีดเส้นใต้ที่เลข 4 ซึ่งเลข 4 อยู่ในหลักร้อยค่ะ ถูกต้อง 4 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น 400 นั่นเอง และข้อสุดท้ายค่ะ 2 อยู่ในหลักหน่วย ซึ่ง 2 ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 2 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูการกระจายจำนวนค่ะ การเขียนจำนวนเต็มในรูปกระจายก็คือ การเรียนรู้ทักษะการบวกเลขจำนวนเต็ม การรู้ที่มาของตัวเลขจำนวนเต็มค่ะ การเขียนตัวเลขแทนจำนวนในรูปการกระจายนะคะ เป็นการเขียนตัวเลขในรูปการบวกค่าในหลักต่างๆของจำนวนนั้น ซึ่งหลักใดเป็นศูนย์ไม่จำเป็นต้องนำมาเขียนในรูปการบวกก็ได้ เมื่อเรามีจำนวนนับไม่เกิน 100,000 อยู่จำนวนหนึ่ง เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปการกระจายได้ โดยการนำจำนวนนั้นมากระจายด้วยเครื่องหมายบวกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นจำนวนนี้อ่านว่า 91,480 ซึ่งสามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ 90,000 บวก 1,000 บวก 400 บวก 80 ค่ะ อีกหนึ่งจำนวนนะคะ จำนวนนี้อ่านว่า 53,726 ค่ะ สามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ 50,000 บวก 3,000 บวก 700 บวก 20 บวก 6 นั่นเองค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดการกระจายจำนวนกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนให้อยู่ในรูปการกระจาย มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ง่ายๆ เริ่มกันเลย ข้อที่ 1 อ่านว่า 49,507 ค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปการกระจายก็คือ 40,000 บวก 9,000 บวก 500 บวก 7 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 อ่านว่า 38,214 ค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปการกระจายก็คือ 30,000 บวก 8,000 บวก 200 บวก 10 บวก 4 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 อ่านว่า 90,386 ค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปการกระจายก็คือ 90,000 บวก 300 บวก 80 บวก 6 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 อ่านว่า 84,052 ค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปการกระจายได้ 80,000 บวก 4,000 บวก 50 บวก 2 นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้าย อ่านว่า 68,420 ค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปการกระจายคือ 60,000 บวก 8,000 บวก 400 บวก 20 นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เรามาทบทวนกันหน่อย โจทย์ในข้อที่ 1 นะคะ ข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้อง เราสนใจที่ข้อความที่ถูกต้องเท่านั้น ดูว่าข้อความในแต่ละข้อมีความสอดคล้องกัน ที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ มาดูเลยค่ะ ข้อที่ 1 เขาให้ตัวเลขฮินดูอาราบิกแล้วก็คำอ่านมา ให้เราดูว่าสอดคล้องกันหรือไม่ ถ้าไม่สอดคล้องก็แสดงว่าข้อนั้นผิดทันที เรามาอ่านกันได้เลยนะคะ เลขฮินดูอาราบิกอ่านว่า 67,000 ซึ่ง 67,000 คำอ่านที่เขาให้มาในตัวเลือก ก็คือ 67,000 ซึ่งไม่สอดคล้องกันทำให้ตัวเลือกในหมายเลข 1 นะคะ ผิดนั่นเอง เรามาดูตัวเลือกที่ 2 ค่ะ เลขไทยกับคำอ่านสอดคล้องกันหรือไม่ อ่านได้เลยนะคะ เลขไทยอ่านว่า 94,107 ซึ่งคำอ่านที่เขาให้มาที่มีขีดเส้นใต้เอาไว้ ไม่สอดคล้องกับตัวเลขไทยที่เขาให้มานะคะ ซึ่งจะทำให้ตัวเลือกในหมายเลข2นั้น ผิดเช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ ตัวเลือกในหมายเลข3ให้ดูที่เลข ไทยแล้วก็เลขอาราบิกที่เขาให้มา จากที่มิดขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะ เลขไทยหลัก10คือเลข3และเลขฮินดูอาราบิกที่มิดขีดเส้นใต้คือหลัก10เช่นเดียวกันแต่เป็นเลข4ซึ่งไม่สอดคล้องกันทำให้ตัวเลือกในหมายเลข3นั้น ผิดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสรุปคำตอบก็คือเราก็จะตอบหมายเลข4นะคะเรามาอ่านตัวหนังสือแล้วก็ตัวเลขไทยสอดคล้องกันไหม อ่านได้เลย 70,256 ซึ่งเลขไทยกับตัวหนังสือสอดคล้องกันเราจึงตอบหมายเลข4นั่นเองค่ะ เรามาดูโจทย์ในข้อที่2กันนะคะ ข้อที่2คำถามบอกว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องขีดเส้นใต้ที่คำว่าไม่ถูกต้องก็คือข้อใดผิดนั่นเองนะคะอีกความหมายหนึ่ง ต่อไปค่ะมาดู4ตัวเลือกมีอะไรบ้าง ตัวเลือกที่1ค่ะ ตัวหนังสือ 80,021 ถ้าเราดูตัวเลขฮินดูอาราบิกที่เขาให้มานะคะก็คืออ่านว่า 80,021 เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นหมายเลข1ข้อความถูกต้องค่ะหมายเลข1ข้อความถูกต้อง เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวเลือกที่2ค่ะ ข้อความอ่านว่า 54,000 ถ้าเราเขียนเป็นเลขไทย นะคะก็จะได้ 54,000 ซึ่งเลขไทยที่เขาให้มานั้นสอดคล้องกับตัวหนังสือนะคะทำให้ตัวเลือกในหมายเลข2นั้น ถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะต่อไปค่ะมาดูตัวเลือกที่3ค่ะ ตัวเลขไทยอ่านว่า 90,161 ซึ่งจากคำอ่านนะคะ 90,161 เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นหมายเลข3ถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดก็คือตัวเลือกในหมายเลข4มาดูกันว่าผิดยังไง จากตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะอ่านว่า 73,600 แต่ข้อความที่เขาให้มานะคะคือ 73,600 ซึ่งไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดในข้อนี้ก็คือตัวเลือกที่4นั่นเองค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเด็กๆ เรามาดูโจทย์ต่อในข้อที่ 3 กันนะคะ โจทย์ข้อที่ 3 ถามว่า ข้อใดไม่ใช่จำนวนเดียวกัน นะคะ มีทั้งหมด 4 ตัวเลือก เขาขีดเส้นใต้ที่คำว่าไม่ใช่ เรามาดูตัวเลือกที่ 1 ค่ะ ตัวเลือกที่ 1 อ่านว่า 12,597 ซึ่งถ้าเราดูเลขไทยแล้วเป็นคำอ่านเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ 1 เป็นจำนวนเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวเลือกที่ 2 คำอ่าน 35,994 ส่วนเลขไทยนะคะ จะคนละคำอ่านกัน อ่านว่า 35,664 ซึ่งตรงที่มิสขีดเส้นใต้ให้นักเรียนดูนั้นคือส่วนที่มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ 2 จำนวนนี้ ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่จำนวนเดียวกัน นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวเลือกที่ 3 และตัวเลือกที่ 4 ตัวเลือกที่ 3 คำอ่านนะคะ 48,201 ตัวเลขไทยอ่านเช่นเดียวกับตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ส่วนตัวเลือกที่ 4 นะคะ ก็คือ 95,460 ซึ่งตัวเลขไทยก็เป็นคำอ่านเช่นเดียวกันกับตัวเลขฮินดูอาราบิก เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็คือตัวเลือกที่ 2 นั่นเองค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อสุดท้ายกันแล้วนะเด็กๆ โจทย์ข้อนี้ข้อที่ 4 โจทย์ถามว่า 20,000 บวก 500 บวก 30 บวก 8 มีค่าเท่ากับข้อใด ข้อนี้นะคะเขาให้มาอยู่ในรูปการกระจาย เพราะฉะนั้นจากรูปการกระจายนี้เราต้อง ทำให้เป็นจำนวนก่อน เพราะจากตัวเลือกที่เขาให้มา จะเป็นทั้งเลขไทย เลขอาราบิก และก็ตัวหนังสือ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนออกมาเป็นตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่เราได้จากรูปกระจายนะคะ ก็คือ 20,538 นั่นเอง แต่ 25,538 จะอยู่ในรูปของ เลขไทย เลขอาราบิก หรือตัวหนังสือ อันนี้เราต้องมาดูในตัวเลือกอีกทีหนึ่งเนาะ ในตัวเลือกที่ 1 นะคะ เลขไทยเขาให้มา 25,538 ซึ่งตัวเลือกที่ 1 นั้นตรงกับ รูปการกระจายที่เขาให้มา เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตอบตัวเลือกที่ 1 ได้เลยนะคะ ส่วนตัวเลือกที่ 2 นะคะ เขาให้คำอ่านมา 25,035 ซึ่งไม่สอดคล้องกับรูปกระจายนะคะ ตัวเลือกที่ 3 คำอ่าน 25,308 ซึ่งก็ไม่สอดคล้องกับรูปกระจายนะคะ ส่วนตัวเลือกที่ 4 เช่นเดียวกัน 25,380 ก็ไม่สอดคล้องกับรูปกระจาย เพราะฉะนั้นข้อนี้สรุปคำตอบก็คือตัวเลือกที่ 1 นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ในช่วงปิดภาคเรียน มิตรฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่บ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ